สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงสินเชื่อ New Gen Hug กับสินเชื่อพอเพียงนะครับ ซึ่งทั้งสองสินเชื่อนะครับ มีความพิเศษอยู่ที่ดอกเบี้ย ศูนย์ บาท สาม เดือนแรกนะครับ ทีนี้รายละเอียดและขั้นตอนในการขอและใครนะครับสามารถที่จะขอสินเชื่อเจ้าสองตัวนี้ได้บ้างนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ มาเริ่มกันที่สินเชื่อ New Hug บ้านเกิดก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินเชื่อเพื่อการลงทุนนะครับ หรือใช้เป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนในการทำเกษตร หรือประกอบธุรกิจนะครับ การเกษตรสมัยใหม่ ที่อาศัยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม หรือในลักษณะของ Smart Farmer นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง กรณีนะครับ หนึ่ง ก็คือกรณีค่าใช้จ่ายหมุนเวียนนะครับ อัตราดอกเบี้ยช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยจะเป็นร้อยละศูนย์ต่อปีนะครับ และตั้งแต่เดือนที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ ซึ่งก็คือร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ต่อปีนะครับ ส่วนกรณีที่สองนะครับ ก็คือกรณีที่นำเงินเนี้ยไปลงทุนนะครับ ปีที่หนึ่งถึงปีที่สามนะครับ จะเป็นร้อยละสี่ต่อปีนะครับ แต่ตั้งแต่ปีที่สี่เป็นต้นไปนะครับ จะเป็นอัตราดอกเบี้ยเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ ก็คืออัตราร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ต่อปีนั่นเองนะครับ ตรงนี้สำหรับสินเชื่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนและทำการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรที่เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม หรืออาชีพนอกภาคเกษตรนะครับ ที่เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะครับ โดยนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับกำหนดวงเงินเนี่ยให้กู้ได้ไม่เกินท่านละ ห้าหมื่น บาทนะครับ โดยมีอัตราดอกเบี้ยเนี่ยช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ร้อยละศูนย์ต่อปีนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เดือนที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ คืออยู่ที่ร้อยละ หกจุดห้า ต่อปีนั่นเองนะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการขอแล้วก็ขั้นตอนในการลงทะเบียนนะครับ เพื่อขอสินเชื่อตัวนี้เนี่ยก็คือ หนึ่ง นะครับ ให้คุณทำการเพิ่มเพิ่มกับ ไลน์ บี เอ เอ ซี นะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ สินเชื่อตัวนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อจากธนาคารธกส.นะครับ ก็สามารถที่จะเซิร์ชจาก ไลน์ ดี ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็น ไลน์ แอด นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็ได้นะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนไปนะครับ ให้คุณดูที่แถบเมนูที่ด้านล่างของ ไลน์ นะครับ จะเห็นเป็น ขอสินเชื่อ New Gen Hug บ้านเกิด หรือสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพตรงนี้นะครับ ก็ให้กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ ระบบจะขึ้นข้อตกลงและเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับ ก็คือว่าข้อตกลงบอกว่าให้ท่านเนี่ยกรอกข้อมูลที่เป็นความเป็นจริงนะครับ ลงไปนะครับ เพื่อลงทะเบียนขอสินเชื่อนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้กดปุ่มยอมรับนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณใส่ชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อทำการส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารนะครับ ตรงนี้เมื่อทำการส่งข้อมูลและรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ท่านเนี่ยรอ เอส เอ็ม เอส นะครับ และเตรียมหลักฐานรอทำสัญญากับทางธนาคารได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขั้นตอนการขอก็ง่ายๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นมาตรการช่วยเหลือนะครับ จากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ยังไงนะครับผมก็ถ้าเกิดใครนะครับสนใจสินเชื่อสองตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะขอกันได้นะครับ แต่นะครับในกรณีที่ท่านลงทะเบียนนะครับ แล้วมีปัญหานะครับ ก็สามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า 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 นะครับ โดยระยะเวลาของโครงการนี้นะครับ จะสิ้นสุดถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยทีเดียวนะครับ หรือวงเงินของสินเชื่อเนี่ยเต็มก่อนนั่นเองนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ